อันนี้ผมเซิร์ฟเดิมอีกแล้วครับเอออาร์ต มันก็มีกิจกรรม ยึดจุด ให้เงินรางวัลเนี่ย อันนี้รูปหัวใจก็ ไม้ละห้าสิบบาท ของก็ตามรูปเลย น่าจะประมาณนี้โปรก็โปรเดิมเลยนะครับใครที่ เห็นแต่คลิปที่แล้ว ปืนเดีย ยังไม่ได้เล่นเลยขอเล่นหน่อย ก็สิไม่ค่อยถึกนะครับ มาเลย แค่นี้แหละ
เย้ เมตะกี้มั่งเนาะ เรื่องอะไรบอกฮะ
อัดคลิปอยู่
อัดคลิป เล่นจองนี่อัดคลิป เบคอน คุณดู โอ้ดูชุดเกาะ นี่นะสภาพอัดคลิป ชุดเกาะอัดคลิป
อ๋อคลิปก้อนนี่แหละแรง
ให้ไหลคลิปเนาะอะไร จริงนี่เดี๋ยวไอ้
Multi-kill.
ทุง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 ซาฮูลา
ตีกูมาตีกูมาดิ
บอมบาดิโลกาโลกาดิโล
หยัดแม่หัวดอ
เมื่อกี้ ผมบอกคือบอทไม่กดตีหาย
ครับผมผมทักเพจไปแล้วนะครับ
โอเคครับโอเค
ตีมาหน่อยครับ ตีใครวะเนี่ย
คนแรงงานบอกเลย
คนตีไม่ยังแอด คนคลิปมายัง
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เออ
เดี๋ยวผมดูหลังให้เดี๋ยวผมดูให้
ไม่เห็นตัว มาดู
ไอเค เล่นกันไปเลย
เฮ้ย
ขึ้นบนดีกว่า เฮ้ยหัวตีหาตีคนเพิ่มนี้
มันคิดมันคิดยังไงว่ามันแคมป์แม่งอยู่ห้องบักรั่วว่ะ กลัวตาย
เล็กมันน้อย ไม่เล่นไง
ไม่ได้ไหนวะเพื่อน
อยู่ในห้องบักหลังตึก
โอ้ดูโล่เฉยเลยว่ะ
พี่แคนเยอะพี่พูดได้เดี๋ยว โอ้ยเหี้ย ตกไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ตกไปหนึ่ง พี่ผมแม่งขึ้นไม่ได้ว่ะ รถผมแบบนี้แตกนะ น้อยอ่ะ ดูดิโอ้ไม่ถึกเลยอ่ะ
สิบสี่นาทีเนี่ยแป๊บเดียว
เจ็บตาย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 สวยสวยสวย
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วปิด
ไม่เต็มที่แล้วเพื่อนเฮีย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตก หมด แตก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 
เฮ้ยแตก
สวยสวย
แตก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 
แตกหมดเลยโอ้ตีกูหล่นหมดเลย
โอ้คุณเหลือไม่ไรเลยตั้งยี่เหลือตั้งสิบกว่านาทีสิบสี่
แล้วนะครับผม
ถึกแล้วเนี่ย
เจ็ดแม่เอ้ย
ไอ้ตี้กูไปไหน
โดนยึดได้ด้วยทีมใหม่แล้วอ้าว
หมดหมดหมดเลยหมดเลยหมดเลยอ่าทีมกูกลับมายึดเหมือนเดิมแล้ว
ผมมีอะไรเนี่ย
พยายามกู้คืนกันอยู่
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
โคตรมันอ่ะไอ้สัตว์เมื่อกี้
แม่งมาดิ เอาดิโถมไป
ตอนนี้บนตึกไม่มีคนแล้ว
มีครับมีครับเพื่อนผมอยู่ครับ
ล่วงไปแล้ว
เพื่อนผมไม่ล่วงครับอยู่ข้างล่างครับ
โอ้ย
ไอ้ตึกมีคนขึ้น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 
ไอ้ยิงกูดิกูจะเกิดตรงนู้น
เอ็มขึ้นตึกให้ได้ดิ
ขึ้นตึกดีขึ้นตึกดียิงกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันปีนมันปีนมันปีน
โปโปโปใจเย็นพอ ไปโป
ไม่ต้องยิงละเยี่ยวิ่งมาถึงนี่ละ
ตายตายเพื่อนตายตายตาย
สวยสวย
ไปกันล่างขึ้นไปกันล่างขึ้นไป อยู่ไหนบ้างอย่างเยอะจังวะ ตายแล้ว
โอ้เกิดไกลกว่าเดิมอีกเฮีย
โอ้โหไกลเยอะแน่
ไอ้ปืนชีสอะไรไม่รู้ขึ้นไปอ่ะปืนชีสอะไรไม่รู้ว่าปืน
คิดอะไรคิดถึงหรือเปล่าคิดถึงหรือเปล่า
แต่ไม่ถึงหรือเปล่าเพื่อน
คุณมีคนเอาเซตเดียวกับผมลงเลยเหรอ
เออเออทุกคนไปไปแอดลงอ่ะ
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
แล้วมันตึกแคนอะไรวะ
ไม่มีแคนค่ะ
มึงข้างล่างสามตัว
แคนฮอยยอครับแคนฮอยยอ
ข้างข้างบนนี่เขาดูแคนกันหมดเลยนะครับเนี่ย
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง ครบเลยเดี๋ยวกูเล่นสไน
เออกูเล่นโกแล้วกูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวสัตว์เดี๋ยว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 กูไม่เอาเงินแล้วสัตว์กูยิงตัวรอบนอกแม่งตายหายหมดเลยเฮียไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อน
เพื่อนเฮียไม่ไหวแล้วสัตว์ยิงกูจังเลย
ด้านบนเยอะบน
ร้อยเฮียเอ็มหนึ่ง
เออแม่เย็ด
ให้โก้ไปเอาเอเบอร์โก้
โวยไม่ไหว
เฮ้ยหลังหลังเกิดเต็มเลย
ไอ้ใครไม่ปืนคิดวะ
มันอยู่บ้านสปริงมันอยู่บ้านสปริงมึงไปเอามันอยู่บ้านตู้เย็นอ่ะบ้านตู้เย็นไปเอาบ้านตู้เย็นดิมันอยู่บ้านตู้เย็นผมเลย
สิบเอ็ดนาทีสุดท้ายนะครับผม
มันเป็นวิดีโอเว้ยเป็นวิเหรอแอดมิน
เฮ้ยมันอยู่ใต้ตึกมันอยู่ใต้ตึก
สิบเอ็ดนาทีครับสิบเอ็ดนาที
มึงเปลี่ยนทนายดิมึงเปลี่ยนทนายดิมึงเปลี่ยนคน
ปิดยังไงปิดยังไงปิดหน้าปิดตาปิดหลัง
ยังไงมีเพื่อนอยู่สองแล้วกูเก็บให้อยู่เก็บตัวไกล
ตั้งโล่
มึงเก็บ
โปะมันอยู่โปะโล่ไว้ดิเพื่อนมึงโปะโล่ไว้ดิฟังกูดิ
ตามกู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 เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนหน้ากู หน้ากูตัวเดียวตัวเดียวจะตายข้างตู้เย็นข้างตู้เย็นจะตายตัวเดียว
กูแตกกูแตก
เหี้ย เริ่มตัดนี้กันมา
เก็บเก็บ
แล้วดิสออกธรรมดาธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ดิดออกธรรมชาติ
ใช่ครับนิดนิดออกให้ให้รอดพอ
เน่เน่เน่
มันมันไม่ได้มีแค่ของ ไม้วาเลนไทน์นะมันมีสไนมีอะไรเต็มตัวหมดเลยนะ
อ๋อได้ชิ้นละห้าสิบบาทใช่ป่ะ
ใช่ใช่มีเจ็ดเก้าสิบด้วย
อ๋อชิ้นละห้าสิบบาท
แต่ว่าไม้วาเลนไทน์จะได้ห้าสิบไง
ในที่เราครบครบทางขึ้นดีๆนะกูเล่นสไนนะอย่างเงี้ยกูช่วยไม่ได้นะ
ระดับกูไม่มีพลาด
อ่า
ถ้ากูตายก่อน
ได้ยินก็ชื่อใจ
มีมีสไนในตัวผมประมาณหกกระบอกครับ
ทำไมมีราคาป่ะเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้มึงฟังนะพวกกูพวกเราไม่สี่คนใช่ไหมจะแบ่งกันคนละสิบสิบบาท
ใครเก็บได้ไปเลยได้นี่
มันมันมันมีไม้สองอันแอดแจกร้อยหนึ่งใช่ไหม
แต่มึงอย่าเรียกมันเองก็พออ่ะไอ้แบบ ไม่เรียกครับที่ผมคุณภาพครับ
ไอ้เรามีคนนึงคนละคนละสี่บาท
ไม่ไม่แอดแจกร้อยหนึ่งแอดแจกร้อยหนึ่ง
รวยแล้วเรารวยแล้ว
มันมันมีสองชิ้นนะไม้วาเลนไทน์อ่ะชิ้นละห้าสิบครับ
โอเคครับ
เห็นโพสแอดอยู่
ไปหลังหลังอ่ะ
เออ
เคลียร์แล้วระดับกูไม่มีพลาดกูบอกแล้ว
ไอ้มึงฟังสวยสวยใครตีไม่พิมพ์ดิใครตีไม่พิมพ์ดิเฮีย
เอาครบแล้วนี่
สวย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  โอ้ไปดีๆนะ อย่าไม้ตัดนะกูขออย่างเดียวนี้
อ่าแล้วกูไม่พลาดคำว่าพลาดไม่เคยมี
ไปตามรถ
ร้อยมา
เจ็ด เออ
กูบอกแล้วไม่มีพลาด
โอเค
กูมันแม่นในตา
มีพลาดแต่เพื่อนต้องเอาต้องเอาเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยแตก
เฮ้ยหลังเกิดใครแล้วนั่งยิงแล้วน่ะ
มึงเก็บเอ็มหนึ่งศูนย์เจ็ดกูดิ ของกูตายหมด
ไปมึงร้องให้กูหน่อยข้างบนนะข้างบนร้องให้กูหน่อย เพื่อนทำงานอะไรดิเฮียร้องให้กูหน่อย
ใครบอกเชื่อใจได้วะ เย้
บอกแล้วเชื่อใจไม่ได้ที่นั้นน่ะ
กูบอกแล้วเชื่อใจกูได้
เฮ้ยมึงหาที่เพิ่มเอ็กเอ็ก
เลขอะไรเลขอะไร
ไปพอพอได้จุดแล้วแม่ก็ยืน
แทนที่ว่าเพิ่มเลย
หลังเกิดหลังเกิด สี่สองหลังเกิด
โอเคโอเคโอเคแล้วถ้ากูไม่พลาด
มึงอย่าพลาด
หลังก็
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งตามมาแล้วหลังมึงหลังมึงโปรเทค
ระดับกูไม่มี หลังก็หลังเพื่อนไปหลังหลัง
ไปก่อนนะไอ้เฮียโปรเด็กอะ
อุ้ย
โปรเทคโคตรนาน
เออนานจัดอะ
โอ้ยชิบหาย
ขออนุญาต
กูได้มึงใจข้างบนแล้วมั้ง
เออกูวางอยู่ข้างบนเว้ย ดักแคมป์ไปเพื่อนแคมป์ไปดักไว้ดักไว้แอดมินไหนอะครับ ไปเล่นมุมเลยเพื่อนตั้งมุมเลยตั้งมุมเลย
วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ดีครับ
แหมเบน ตั้งตั้งมุมไว้เพื่อนตั้งตู้เย็นน่าตกใจหมดเลย
ให้ผมรุดบ่อยหน่อยครับวันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ดี
ตั้งตั้งมุมไว้ตั้งมุมไว้ตั้งมุมไว้ กดแล้วกดแล้วเพื่อนกดแล้ว
เอ้ยไม่กดละ
กดแล้วกดแล้วกดแล้วตั้งมุมไว้ตั้งมุมไว้เล่นมุมไว้
เดี๋ยวมาใส่เซ็ตมาใส่เซ็ต
ที่เรารวมค่อยขึ้นที่เรารวมค่อยขึ้นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ยเพื่อนกู
เฮ้ยหลัง
สามคนไอ้พวกมีกี่คนเนี่ย
ใส่เซ็ตซี่
รวมดิรวมดิล่างตึก
รวมก่อนไม่ต้องรีบเฮ้ยหน้ากู
ตัวนึงรถตัวนึงตัวนึงระวัง
หน้า
เอาดิเอาหรอ
ไม่เห็นเหรอ
แอดมินครับสรุปยึดจุดหรืออะไรครับเนี่ยกิจกรรม
ยึดจุดครับยึดจุดครับ
จุดไหนครับ
จุดนี้เลยครับตึกใหม่นี้เลย
ทำไมไม่เอา market อะครับแอดมิน
เออเดี๋ยวไว้วันหน้าครับนี่ผมผมเลือกไปแล้วไง
อ๋อ
อ๋อ market เล่นยาก
แล้วเมื่อไหร่ตอนไหนหมดเวลาเนี่ยครับแอดมิน
ผมจับไว้สามสิบนาทีหมดประมาณสองทุ่มสี่สิบครับ
สองทุ่มสี่สิบเหรอ
ใช่ใช่ผมผมมีไลฟ์อยู่ในกลุ่มไปดูเวลาในนั้น
เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆเราไม่ต้องซีเรียส
ไอ้มันบิดอยู่แล้วออกที่เลย
ครับ
โอ้โหแม่งรีบขึ้นไปไหนวะล่วงเป็นล่วงกันล่วงเรื่อย
ไปรวมดิรวมดิรวมก่อนชั้นแรกเว้ยรวมชั้นแรกเว้ย
โอ้โหตายหมดขึ้นไปสี่คนโอ้โห
รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ยึดจุดนะครับ
รอรอรอหัวเตี้ยอยู่นั่นนั่น
ไม่ได้
เพื่อนไปสี่คนตายหมดเลย
ไปมึงตั้งโล่เยอะๆดิเพื่อนไอ้เหี้ยมันขึ้นมาเลยได้เลย
ตายหนึ่ง
รอก่อนรอก่อน
จุดเรา ไม่เท่าไหร่วะ อันนี้ที่สี่
แม่งเยอะโคตร
ผมไม่ตาย
หาที่เพิ่มครับหาที่เพิ่ม
ให้หาตีเพิ่ม
มาทิพเลยมาทิพเลย
หาตีเพิ่มเร็ว
เดี๋ยวมันจะไม่เหลือคนยิงแล้วนะครับตี้หมดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
กดไว้เพื่อนกดไว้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 
ผมมาอยู่ผมมาอยู่
แตกแตกโอ้
โอ้
กดตายสวย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์มาเลย
รวมรวมนี้รวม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 อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นขึ้นไปแล้วตาย
ให้ปล่อยเลย
กี่ตัวกี่ตัว
เพราะว่ามันต้องมีแอดมินอยู่แล้ว
มาลงมา
เพราะว่ามันไงก็ต้องมีแอดมิน
ไอ้บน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 ตึกหมดแล้ว
เฮ้ยแม่ง
หมดแล้วบนตึกหมด
มาเลดไล่ยิง
บนตึกหมดแล้วไม่มีแล้วโดยหนึ่งยิงหมดเลย
ข้างล่างแม่งยิงเลย เฮ้ยตรงนั้นน่ะ
เออข้างบนไม่มีแล้วรีบขึ้นข้างบนรีบของบนเร็ว
ไม่มีคนขึ้นเพิ่มเต็มเลย
จับเวลากันเอาเองนะครับผมปิดแล้วผมไม่บอกนะผมยืนนิ่งๆเลย
ไปชั้นสองเต็มเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูตายแล้วกูตายแล้วกูมี
ไอ้ตายตายตาย
โอ้ไม่ตาย
เฮ้ยผัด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 กันรับกูหน่อยกูมืด
ไอ้นี่ครับอีกกี่วิครับ
ไอ้มันแอดมินไม่บอก
หนึ่งนาทีครึ่งนะครับหนึ่งนาทีครึ่ง
โอ้ยได้อีกรอบเลย
จับเวลากันเอาเองดีๆนะครับผมปิดแล้วผมไม่บอกให้นะ
รีบเลยรีบเลยรีบเลยเร็วเร็วรีบทำเกมรีบเร็วเร็ว
กูก็พยายามอยู่เนี่ย
แม่เอ้ยกลัวเขาจะขึ้นให้รอเลยรอเลยมันมีเลขเก้าสิบ ถมไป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 รีบถมไป
หน่อย
เฮ้ยทัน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  เกิดใกล้เกิดใกล้ เฮ้ยมันเลขเก้าสิบมันดักบันไดมันดักบันไดมันดักบันได
โหโคตรเยอะเลย
ทันอยู่เคทันอยู่มันยังไม่มีใครดิสต้องสกัดไม่ได้เนี่ย
ใครมันก็ต้อง
อย่าให้มันอย่าให้มันดิสก็พอ
เนาะยังไงเราก็ต้องได้เลย
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
มึงฟังดิไอ้พวกนอกรอบมึงวิ่งเข้าดิมึงจะยิงกันเองกันเหี้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่มันดัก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 บันไดเลย
คนที่พี่ก็วิ่งเข้าไปเลยวิ่งขึ้นไปเลย
ไอ้กูได้ไอ้กูได้ยังวะ
มึงดักชั้นสองเว้ย มึงดักชั้นสองให้ได้ก่อน
เออมารวมดิกูบอกมารวม
แม่เอ้ย
เออมึงรวมก่อนดิ
ไป เอ้ย เฮ้ย ได้ดิ อ้าวเพื่อนตายตัวไหนวะ ประมาณนั่งแรงไม่จะกดไม่เป็นเลย ไปไหนดีทุกคน
โอ้ยแกนแดงแดงแล้วแกนแดง
แต่
สไนแตกเลย เพื่อนตาย
โก้โก้ตลกโก้ ตลกกับมันมาก
<laughs> เฮ้ยห้องสุดยัง
บ้านเหงาอ่ะบ้าน
หืม เยอะจัง
ทีละคนได้ไหม
อุ้ยเฮียไม่แตก
มาเรีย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 
โอ้โห